เอาละท่านผู้ชมครับผมMalakaiCatGameนะครับวันนี้ผมอยู่หลังกล้องนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาเปิดกล่องสุ่มนะครับแต่วันนี้เป็นกล่องสุ่มชุดเซ็กซี่นะครับซื้อมาเท่าไหร่ซื้อมาเท่าไหร่
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
<laughs> ราคาดีซะด้วย
อันนี้จะตัดนะคะ
ไปดูดิกล้องมันเป็นยังไงเนี่ยเอามาให้ดูดิ
ไม่เอา มันก็เป็นถุงเหล็ก
อยากดูกล้องอะกล้องข้างในอะ
อุ้ยของข้างในสวยว่ะ
ยัง
สวยที่เห็นอยู่
ไหน
มันสวย
แค่แค่เปิดถุงก็ตื่นเต้นแล้วเหรอ
ใช่ ดูดิ
ไหนโอ้โหกล่องข้างในสีชมพูอะ
ฟุ้งฟิงมาก คือแพ็กเกจเขาดีมากดูดิ ยูนิคอร์น
ดูนะดูใกล้ๆดูใกล้ๆนะ โอ้กล้องเป็นยูนิคอร์นด้วยนะฮะ
เก็บใช้ <laughs> เก็บกล่องไว้แน่นอน
ไหนขอเล่าที่มาที่ไปให้กล้องนี้ให้ฟังหน่อยว่าไปไปหาซื้ออะไรยังไงจากไหนวะเนี่ย
คือซื้อผ่านในเน็ต แล้วร้านเนี้ยเขาจะไม่ค่อยเปิดให้สุ่มไง ปกติเขาจะขายแบบปลีกส่ง pre-order อะไรเงี้ย
ปกติในกล่องนี้มันจะมีอะไรนี่คาดคาดหวังอะไรบ้างว่าในกล่องมันจะมีอะไร
มีชุดสวยๆ <laughs> เขาบอกว่าได้อย่างต่ำ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทปกติอะชุดคอเซ็กซี่อะเวลาฟรีมาใช่ไหม มันก็อยู่ในราคา สามร้อย ขึ้น สามร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้า หรือ แปดร้อยเก้าสิบเก้า แล้วแต่ชุด
ต่อต่อตัวเหรอ
ใช่ ต่อตัวแต่เขาบอกว่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ย ได้สามชุดแน่นอนในกล่องนี้ไม่รวมพ็อป
อ่า
แล้วร้านนี้ไม่ค่อยเปิด ไม่ค่อยเปิดกล่องสุ่ม เป็นครั้งแรกที่เขาเปิดกล่องสุ่ม ไอเราก็แบบ มันต้องตำต้องโดนอ่ะนะ
เอาที่เนี่ยคนคนดูเขารอแล้วเปิดเลยอ่ะ
ดูอะ
เปิดเลยเปิดเลย
ปัญหาคือเปิดไม่เป็น
ไหนดูสิ ดูให้มันเปิดทางไหน อื
มันต้องเปิดทางนี้เลย
ม พิจารณาก่อนอื
เขาติดเทปไว้อ่ะ
ม นี่ไงกรีดข้างล่างนี้กรีดตรงนี้กรีดสองข้างนี้เออนั่นแหละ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 
อุ้ยกล่องจะพังเอากล่องไว้
เป็นห่วงกล้องนะ กรีดเอาละกรีดกรีดเออ
รีได้ว่ะ คือส่งมาถึง
อ่า
ได้แล้ว เปิดทางไหนวะ ทางนี้ปะเปิดทางนี้ โอ้โห อุ้ย นี่ไง
อะไรอ๋อหักกระดิ่งอ่ะกระดิ่งอ่ะ
กระดิ่ง อุ้ยชุดชุดนี้ซิปล็อกอย่างดีอ่ะ
ไปดูชุดแรกดิเอาเอาดึงออกมารีวิวดิเป็นไง
มีกระดิ่งที่คอด้วย เป็นกระดิ่งชุด สีชมพูหวานแหววเข้ากับสีผมวันนี้
โอ้โห
อู้ <laughs> อุ้ยน่ารัก
ได้ลองลองเอาเอาเอาไปเทียบเอาเทียบอ๋อก็อย่างนี้อย่างนี้อ๋อ
อุ้ยน่ารักเซ็กซี่ ชอบกางเกงใน
โอ้ลองดึงนี่ลองดึงลองดึงทำท่าทำท่าเอ๊จะเป็นอย่างนี้
อุ้ยกางเกงใน ไม่ได้นอน ชุดนี้ยังไงก็ไม่ได้นอน <laughs> อุ้ยแต่น่ารักมาก ชอบอ่ะ เอ้ยแต่มันสวยนะ
สวยสวยสวย
มันจะมีรูปของมันอยู่ เดี๋ยวค่อยเอารูป
สวยขนาดไหนก็สวยขนาดไหนก็ใส่ให้ดูไม่ได้
เดี๋ยวค่อยเอารูปมาแปะ นี่คือชุดแรก เก็บ ชุดที่สอง
นะ
เดาได้เลยอะ มองเห็นไกลๆนี่เดาได้เลย
ชุด maid อ่ะ
คิดว่าเป็นชุดเบส
ใช่ป่ะ น่าจะชุด maid เพราะว่ามันมีดำๆกับขาวๆอันนี้ได้แต่เดาได้ง่าย
ใช่เดาได้ง่ายเลยอะ คือเปิดถุงออกมาเดาง่ายมากโอ้ยชุดนี้เฮ้ย ชุดนี้ชุดนี้ได้อยู่นะดูดิ
ชุด maid ดูรายละเอียดชุด maid นะชุด maid ปกติรายละเอียดเป็นไง
รายละเอียดมันต้องมีคาดผมดิแต่เนี้ยมันเป็นผ้าแบบผ้ายืดอะ เห็นปะ
อ่าฮะ
ใส่นอนได้แน่นี่คือมันมันมันก็น่าจะได้นอนอยู่แหละ
<laughs> ไม่มีได้นอนสักชุดหรอก <laughs> ตัวนี้ก็ถือว่าเอ่อไม่ได้ดีมากแต่ก็ไม่ได้แย่ใส่ได้
เออมีผ้าด้วยอุ๊ย
โอ้ยเก่งใหญ่โหดวะ
<laughs>
ไอ้ไม่โหดมากจีสติงเหรอ
ใช่จีสติง
อุ้ยโหดมากถึงชุด maid จะนอกจากดูไม่ไม่เป็นแบบไม่ได้ว้าวอะไรมากแต่จีสติงว้าวอาจารย์
นี่มีผ้ากันเปื้อนกับคาดผมนี่ติดมาชุดนี้ก็น่าจะแพงอยู่นะ
ไม่ได้ไม่ได้ อ๋อ เออแต่ว่าเขาว่าชุด maid เธอก็เยอะแล้วนะ
ทีดีเลย
หลายสามสี่จุดแล้วนะชุด maid อะ
ไม่ไม่พอเฮ้ย
ไม่พอ
เฮ้ยมีที่ปิดจุกด้วยแถมแถมที่ปิดจุกมาด้วย
หรอ เฮ้ยใครที่พี่จุกมาด้วยวะ
สีชมพู
โอ้อย่างนี้งานง่ายเลยอะเวลาแบบเราเรา
ถ่ายรูป
เวลาเราถ่ายรูปกันเราก็จะได้ไม่ต้องหาอย่างอื่นมาปิดละมีที่ปิดมาให้เลย
เออที่ปิดมาให้เลยเป็นพ็อปที่ปิดจุกอันนี้อะไรอ่ะ
เออ
มันคืออะไรอ่ะ
แกะมาดูเดี๋ยวมันคืออะไรอะดำดำ
ดำดำ
ดำดำ
คือคุณแม่บ้านก็เป็นหวัดนะคะแต่ก็อยากรีวิวอะไรอ่ะป๊อปเป้า
ไอ้ที่ใส่ผมกระจุกเหรอ
<laughs> ใช
ไหนเธอ่ลองเอาเอาเอาไปใส่ตรงดอกไม้เธอดิเอาไป
ใส่ไงวะ
ไปครอบครอบดอกไม้ครอบดอกไม้ ครอบดอกไม้ไว้ครอบได้ปะ
เข้าเข้าได้ปะ
เอาลองปล่อยดิ มองไม่เห็นเลยมันกลืนไปมันกลืนไปกับพื้นหลังเธอลองเอียงหน่อยเอียงเอียงทางนี้เอียงเออ
แกอะ
เปล่า
เอาเป่าเอ้ยได้อยู่ชุดน่ารัก
ๆให้วันนั้นบอกว่าอยากได้ไม่ใช่เหรอ
เออวันนั้นบอกว่าอยากได้เป่าเป่า
เออ เออได้ได้เนี่ยกล่องสุ่มได้เลย
กล่องสุ่มได้ด้วยแล้วก็มีไอ้นี่มาผูกไว้
อ๋อเป็นเป็นเป็นไอ้เปาๆมันจะต้องมีเส้นเส้นยืดออกมาใช่ไหม
ใช่เอาเอาเอานี้ครอบใส่ใส่ใส่เสร็จใช่ไหมแล้วก็เอาริบบิ้นผูกอู้
อ๋อ
มีพ็อปให้ด้วย เก็บ
ไอ้ไอ้แดงๆนั่นอะไรอ่ะ
หืม
แดงๆนั่นอ่ะ มันคืออ c เซสซอรี่เหมือนกันเหรอเอาตกแต่งเหรอ
เฮ้ยโบ
เธอตื่นเต้นกับโบสีแดงอันเดียวเลยนะ
<laughs> โบนี่ไงสวยนะ
โบสีแดงเหรอ
ใช่
ไอ้เธอลองหนีบตรงหน้าหน้าเมสเธอดิหน้าผากอ่ะ <laughs> หนีบดิ
แล้วมันหนีบไม่ได้มันเป็นอย่าง
หนีบไม่ได้เหรอ เออสวยเลยสวยเลยสวยเลยเออสวยสวยสวยเออหนีบไปงั้นแหละ น่ารัก
<laughs> ติดไว้
เออติดไว้
ชุดสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายมีทั้งหมดเท่าไหร่สามชุดหรอ
สามชุดแหละเออมันก็ตรงกับที่เขาบอกว่าสามชุดขึ้น
เขาบอกว่าขั้นต่ำสามชุดใช่ป่ะเราก็ได้สามชุดไอ้อันนี้คืออะไรดูมันดำๆเรียบๆเออทอดทอดไปก็ได้
เออ โอ้ มันดำๆเรียบๆมันสีเทา
มันดำๆเรียบๆอันเนี้ยมันดูดำๆเรียบๆเรียบมากเลยอะเสื้อยืดไปเนี่ยหรือว่าปลอกหมอน
ไม่ เฮ้ย เซ็กซี่ ชุดเซ็กซี่เลย
ชุดอะไรวะมันดูแบบมันดูเรียบๆมันดูมันดูไม่เซ็กซี่เลยอะมันดูเหมือนเสื้อยืดธรรมดา
มีไง
อ๋อดูดูข้างๆใช่ไหมข้างๆมันแหวกเหรอ
ใช่ ใช่
แหวกยังไงวะนึกภาพไม่ออกเลยอะ
มันมีภาพอยู่เดี๋ยวเอาภาพแปะ
ใช่เหรอ
เออ
ไอเธอลองกางให้มันดีๆดิมันเป็นแหวกไงวะ
เนี่ย
อีกฝั่งหนึ่งดิมองไม่เห็นอ๋อนั่นนั่นแหวกหน้าแหวกหลัง
อันนี้แหวกด้านหน้า โอ๊ย ทำไมมันคือยากแท้
อ๋อคือมันจะเซ็กซี่ตรงข้างหลังใช่ป่ะเออระวังไหม
ใช่ เซ็กซี่ตรงหลังแล้วก็ตรงตูด
อ๋อมัน
ก็จะเป็นสายห้อย
ข้างหลังใช่ไหมเออชุดนี้แม่งดูดูดูยากอะดูดูยากดูให้มันเซ็กซี่ยากต้องใส่ให้ดูไง
ใช่ เออ
เออ
แล้วก็จีสติงสีเทา
มุมนี้เห็นเหนียงเธอด้วย <laughs> นั่งลงนั่งลง
บูลลี่อะไรอ่ะ
แล้วก็
กินเยอะแค่นั้นเอง
มีจีสติงด้วย
ใช่จีสติงแค่นี้เลย
ไหนเราดูนี้กล่องสุ่มอันนี้เลยครับสามชุดสามชุดนี้นะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
มันก็ไม่ได้แย่นะ
มีอ c เซสซอรี่สองชิ้นคุ้มไหมรู้สึกรู้สึกไงรู้สึกคุ้มไหม
คุ้มอยู่ คุ้มอยู่
คุ้มอยู่อ๋อถูกใจไหมถูกใจถูกใจ
มัน ใจ ถูกใจ
ถูกใจ
ส่วนตัวชอบชุดแรก ชุดแรกอะมันมีความน่ารักมีความพลิ้วไหว
อ๋อ
ส่วนชุดนี้ใส่ไปเที่ยวได้เด้อ
อือ
ดูผ้าดิ แต่มันก็บาง ใส่ได้ อันนี้ใส่ ใส่เล่น ใส่หัว ใส่อีหยังก็ได้ ส่วนชุดเมด โบไว้ติด น่ารัก แล้วก็เป่าๆไว้ใช้ เก็บ
อืมโอเควันนี้ประมาณนี้นะเธอส่วนใครอยากจะเห็นนะครับคุณแม่บ้านใส่ชุดพวกนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะถ่ายลงในเพจในสักวันหนึ่ง
อันเนี้ย
<laughs> ในสักวันหนึ่งใครใครอยากใครอยากจะเห็นชุดพวกนี้มาอยู่บนตัวคุณแม่บ้านเนี่ยก็ก็ก็รอไปก่อนนะครับรอไปก่อน
<laughs> สักวันหนึ่ง
<laughs> สักวันหนึ่งสักวันหนึ่ง
อย่าลืมไปกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
แข็งมาก
<laughs>
โอเคครับวันนี้ไปแล้วนะครับ
บ๊ายบาย